สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการถอนเงินสีแดงอันนี้นะครับผมนะก็คือเป็นเงินสีแดงอันนี้เลยเนาะซึ่งผมก็ได้ทำการทดลองถอนไปแล้วนะครับจำนวนที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็มันมีภารกิจของการคูณสองเป็น เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับตอนนี้ก็ จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตนะครับในส่วนของ อาการหาเงินออนไลน์นะครับผ่านแอปพลิเคชันหาเงินนะครับที่มีชื่อว่า Back Fight นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันหาเงินใหม่นะครับ ใครที่ต้องการเล่นนะครับ สามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้ผ่านในส่วนของใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เมื่อคุณกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดที่เพิ่มเติมนะครับ วิธีการที่เราจะหา วิธีการดาวน์โหลดนะครับนี่ทุกคนนะจะมีคำว่าลิงก์โหลดแอป Back Fight นะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะ กดปั๊บนะครับ ก็จะพาไปที่ตรงนี้แล้วก็ให้คุณกดติดตั้งในขณะนี้ มันก็จะพาไปที่หน้า Google Play Store แล้วก็ชื่อแอป Back Fight อันนี้เลยนะครับ กดติดตั้งได้เลยเนาะอันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรากดติดตั้งนะครับ ผมนะเราก็กดเข้าเปิดได้เลยเนาะระบบจะให้เราสมัครสมาชิกด้วยการใช้บัญชีของ Gmail หรือจะใช้บัญชีของ Google นะครับ ก็เอ่อ Gmail ของ Google อันเดียวกัน หรือจะใช้บัญชีของ Facebook นะ ก็ให้เราเลือกได้เลยนะครับผมนะผมก็ทำการ เลือกแล้วนะครับผมตรงนี้เนาะซึ่งวันนี้จะเป็นในส่วนของวิธีการถอนเงินสีแดงอันนี้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะ แล้วก็นะครับให้เรากดถอนได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับผมเคยถอนมาแล้วนะ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ตอนนั้นแล้วก็มันเป็นภารกิจคูณสองก็คือเป็น เก้าร้อยหกสิบ ซึ่งผมก็ทำภารกิจเสร็จเมื่อวานวันที่สองที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทำการ กดถอนเลยนะ คือตอนนั้นภารกิจนะครับ เป็นภารกิจเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยนะ อันนี้นะครับของ หนึ่งพันหกร้อย เป็น สามพันสองร้อย นะ ภารกิจเปอร์เซ็นต์แบบนี้เลยทุกคนนะ ก็คือเราก็ต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้นด้วยการอัพเปอร์เซ็นต์ให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็ทำแค่รอบเดียวก็สามารถถอนได้เลยเนาะ ตอนนี้ผมคิดว่าแอปเพิ่งเปิดมาใหม่ๆนะครับ สามารถที่จะทำภารกิจแค่รอบเดียวก็สามารถถอนได้เลย แต่ถ้าวันข้างหน้า วันข้างหน้านะครับ อาจจะกลายเป็นแอป อาจจะกลายเป็นเหมือนแอป Speedman หรือแอป อ่าโลโก้ก็เป็นไปได้ทุกคนนะ หรือหรือแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับผมอย่างเช่น Crazy Win Crazy Hero นะ แล้วก็ในส่วนของ Good Cut นั่นเองนะครับผมก็คือว่าแรกๆคือเราทำแค่รอบเดียวก็ผ่านเนาะพอหลังๆก็คือให้ทำหลายรอบนะครับผมก็คือให้เราเช็คอินไปหลายรอบนั่นเองนะครับผมนะซึ่งในส่วนของเงินสีแดงนะครับ ผมคิดว่านะจะต้องเป็นการเชิญเพื่อนถึงสามารถถอนเงินได้ ถ้าเราไม่ใช่สายเชิญเพื่อนนะครับคิดว่า ไม่สามารถถอนได้อันนี้คือเป็นความคิดส่วนตัวนะเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆแอปที่ผมเคยเล่นมาแนวนี้ต้องเป็นการเชิญเพื่อนถ้าเราจะถอนในส่วนของเงินตรงนี้นั่นเองนะถ้าเป็นคะแนนนะครับถ้าเป็นคะแนนนะส่วนใหญ่คือที่เล่นมานะไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับถ้าเป็นคะแนนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูในส่วนของอ่าหลักฐานนะที่ผมได้รับเงินมานะครับ อันนี้คือหลักฐานนะผมนะที่ผมได้รับมานี่ทุกคนนะวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนเวลาจำนวนเก้าร้อยหกสิบบาทนะครับนี่ทุกคนนะเก้าร้อยหกสิบบาทตีห้านะที่ได้รับมาวันนี้นั่นเองนะครับผมนี่ทุกคนเนาะก็เป็นบิลนี้เลยนะครับผมนะ อันนี้เป็นในส่วนของอ่าที่ผมได้บันทึกนะครับเมื่อวันที่อันนี้คือวันที่ผมถอนคือวันที่สิบแปดทุกคนนะใช้เวลาประมาณสี่วันเนาะซึ่งผมก็ทำคลิปนะครับแล้วก็ผมไปเน้นการเชิญเพื่อนในส่วนการถอนเงินสีแดงเนาะก็ตอนแรกเขาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนแล้วก็ต้องถ้าเราทำภารกิจเองนะครับวันละหนึ่งครั้งที่เราสามารถอัพอัพเปอร์เซ็นต์ได้แต่ถ้าเราเชิญเพื่อนได้ก็คือสามารถที่อัพหลายครั้งต่อวันนั่นเองนะครับผมนะนี่ทุกคนนะก็อัพไปเรื่อยๆนั่นเองนะก่อนอ่าก่อนที่เรานะครับผมนะจะ รับเงินนะครับเราต้องทำภารกิจตรงนี้สำเร็จแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เวลาเรากี่วันนะในส่วนของการคูณสองตรงนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของ Speedman มันก็มีเวลาเหมือนกันที่เขาจำกัดไว้ทุกคนเนาะไม่แน่ใจกี่วันเนาะถ้าเราทำไม่สำเร็จภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้มันจะรีเซ็ตใหม่ อย่างเช่นเรามีเปอร์เซ็นต์การถอนเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะลดใหม่นะให้เรากดถอนเงินใหม่นั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนนะตรงนี้ก็คือผมก็ลองสาธิตในการถอนเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาทซึ่งเป็นการถอนเงินที่สูงสุดของแอปนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะก็อยากรู้ว่ามันต้องทำการทำภารกิจตรงนี้กี่ครั้งนะก็คือกี่รอบนะครับผมนะในส่วนของ สี่ร้อยแปดสิบ นั้นทำแค่รอบเดียวก็คือพอถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถถอนได้เลยแต่ในส่วนของ หนึ่งพันหกร้อย นั้นผมยังไม่รู้ว่าต้องทำกี่รอบยังไงก็ตามนะที่ผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆในส่วนของการถอนเงิน หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมก็ได้รับตรงนี้ของการเชิญเพื่อนก็คือกดตรงนี้นะเพื่อนๆจะสังเกตนะตรงนี้มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าอัตรานะครับ ขึ้นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ สิบ เท่าเต็มจำนวนแล้วก็ตรงนี้คือการคำนวณนะในการอัปเกรดเปอร์เซ็นต์จะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปปั๊บเลยทุกคน อ่าเขาอัปเกรดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองทุกคนเห็นไหมอ่าแล้วก็ตรงนี้เขาเขียนเขาลดลงจาก สิบ เป็น เก้า แสดงว่าน่าจะจำกัดไหมต่อวันต่อวันให้เหลือให้ทำได้ได้แค่ สิบ ครั้งเองอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมอันนี้ผมคาดคะเนเฉยๆนะครับกดอีกครั้งหนึ่งทุกคนเหลือแปดทุกคนเห็นไหมทุกคนเนาะก็อันนี้คือจากการที่ผมทำการเชิญเพื่อนเนาะตรงนี้นะครับผมนะก็ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนตรงนี้ทุกคนนะ ก็เงินก็ขึ้นไปนะคนเนาะก็ให้ถึง สามพันสองร้อย แล้วก็เราจะลองถอนเงินนะครับ ถ้าหากว่า มีภารกิจเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการถอนเงินสีแดงนะครับ ถามว่าสามารถถอนได้ไหมในส่วนของ สี่ร้อยแปดสิบ ก็สามารถถอนได้นะ เพราะว่าผมถอนได้แล้วแล้วก็เงินก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมนะ แต่ผมคิดว่าต้องเป็นระบบของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะ มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนนะอีกคำถามหนึ่งก็คือในส่วนของ เอ ที เอ็ม นะครับผมตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งเนาะตรงนี้ทุกคนนะผม รหัสนะที่ผมรีเซ็ตนะที่ผมอ่าดาวนะมีอยู่นะ ตอนนี้นะครับผมนะก็คืออ่าดาวถูกเก้านะใกล้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนั่นเหลือแค่อันเดียวทำไมผมยังไม่กดเพราะว่า ผมมีเงินตรงนี้เหลือศูนย์นะ ซึ่งผมต้องไปทำอ่าเล่นเกมก่อนนะ ให้เราอัปเกรดนะให้มีเงินในนั้นก่อน ซึ่งเงินตรงนี้หาได้จากไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันทุกคนนะ มันหาได้จากการเล่นเกมทุกคนนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ บางด่านคือเราจะได้รับบางด่านคือเราก็ไม่ได้รับทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวเล่นไปก่อนนะครับ ซึ่งนะครับถ้าใครขยันเล่นเกมนะก็จะรู้ว่าเงินใน เอ ที เอ็ม น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับผม นี่ขอเอาโดรนนะครับผมนี่ทุกคนนะ ผมชอบเอาโดรนนะครับ เพราะว่าโดรนอ้าวเมื่อกี้รับไม่ได้เมื่อกี้ไม่โดนทุกคนเสียดายมากเมื่อกี้ เพราะว่าโดรนก็คือว่ามันจะช่วยเรานะ มันจะช่วยเราเอ่อขับไล่ศัตรูนะ ก็คือกำจัดศัตรูนั่นเองนะครับผม นี่ทุกคนเมื่อกี้มีตัวสีเหลืองด้วย ตัวสีเหลืองคือมันจะวิ่งเร็วมากทุกคน อ่าเห็นไหม อันนี้บวกแปดทุกคนอ่าเหลือเออเป็นสามสิบแล้วทุกคน มันมันเต็มอยู่ที่พลทหารของเราจำกัดที่อ่าสามสิบ unit นั่นเองนะครับผมตอนนี้เหลือตอนนี้ครบแล้วนะครับสามสิบ unit เนาะ ผมอยู่ในเลเวลสามสิบห้านะเพื่อนๆอยู่ในเลเวลเท่าไหร่นะครับแบ่งปันกันได้ทุกคนนะบอกกันได้เลยทุกคนนี่ทุกคนนะชนะแล้วทุกคนอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะให้เราพยายามนะครับนี่ทุกคนเป็นเหรียญเนาะให้ได้นะครับคูณห้าทุกคนนะ ปัดแล้วก็จากนั้นดูวิดีโอให้ครบหนึ่งวิดีโอนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วนี่ทุกคนนั้นได้มาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนน แต่ว่านะในส่วนของอ่า ในส่วนของอ่าเงินสีฟ้าในส่วนของด่านนี้เขาไม่ได้แจกทุกคนนะผมก็เลยไม่ได้เห็นไหมทุกคนนะเราต้องเล่นด่านต่อไปว่าบางด่านคือเขาแจกให้เนาะทำไมผมอยากทุกคนได้คูณห้าเพราะว่านะครับเราจะได้อัปเกรดนะครับในส่วนของอ่าเอาคะแนนสีเหลืองเนี่ยไปแลกเป็นเงินสีฟ้าได้เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งแต่เดียวนะเดี๋ยวตรงนี้ขอเล่นเกมก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราโอ้ยทุกคนด่านนี้เยอะมากทุกคน ด่านนี้เยอะมากทุกคนนะเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะผ่านโอ้ยตัวสีตัวสีเหลืองมาแล้วเมื่อกี้ ตัวสีเหลืองคือวิ่งโคตรเร็วโคตรเร็วมากทุกคนนะวิ่งวิ่งเร็วมากเลยนะครับ เรายังไม่ได้อุปกรณ์พิเศษแล้วก็ยังไม่ได้ในส่วนของ unit เพิ่มเลยแล้วก็มีในส่วนของอ่า missile นะครับผมในส่วนการโจมตีเราตลอดเวลาเลยตรงนี้นั่นเองนะครับผม เอ้ยเอาอันนี้อันนี้ช่วยเราได้ทุกคนนะอันนี้ช่วยเราได้นะครับ นี่ทุกคนนะเป็น unit สามสิบแล้วทุกคนดีเลยเนาะแต่ว่าอยากได้ในส่วนของอ่า ในส่วนของอุปกรณ์พิเศษนะครับ อย่างเช่นโดรนพวกนี้มาช่วยเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเลยทุกคน เอ้ยอ๋ออันนี้เกือบเกือบโดนนะ นี่ทุกคนนะได้ได้แล้วทุกคน ได้อุปกรณ์พิเศษมานะครับอ่าจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นโอ้ยเยอะมากทุกคน ด่านสามหกนี่โคตรเยอะเลยอ่ะ แล้วด่านอื่นๆเนี่ยจะเยอะมากกว่านี้แน่นอนโอ้โหผมของผมไปแล้วเมื่อกี้นะครับ อ่า ต้องดูด้วยบางทีเขาเขียนว่าหารหนึ่งก็มีนะ หารสองก็มีทุกคนนะหารสองถ้าจะถ้าจากสามสิบก็เหลือเพียงแค่ สิบห้าคนทุกคนนะในส่วนของ unit ของเรานะครับ รอดไหมโอเครอดทุกคนนะมาดูด่านนี้ทุกคนจะได้รับรางวัลหรือเปล่าด่านนี้นะครับก็ไม่มีนะครับผม อ่าทุกคนนะด่านนี้มีทุกคนนะมีนี่ทุกคนแต่ว่าเราต้องลุ้นนะลุ้นลุ้นเปิดในส่วนของหีบสมบัตินะครับว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบนี้มันอยู่ในหีบสมบัติชิ้นไหนทุกคนนะผมจะเริ่มเปิดทุกคนอ่าแล้วก็ผมเปิดมาสามอันไม่โดนนะทุกคนเปิดไม่เจอเนาะฉะนั้นก็ให้เรากดรับเพิ่มนะอีกสามดอกด้วยกันด้วยการดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเดาอีกครั้งหนึ่งนะที่ผมจะเดาเอาอันนี้ก่อนนะครับได้ไหมไม่เจอทุกคนนะ อ่านี่ทุกคนได้เจอแล้วทุกคนจะทำในด้านนั้นแล้วก็อันนี้ผมก็สุ่มมั่วๆทุกคนนะ ได้มาเก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่ทุกคนนะมันก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนนะเก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับผมนะนี่ทุกคนนั่นแต่ว่าเรานะไปหาเพิ่มนะด้วยการทำภารกิจรายวันนะครับผมนะก็คือจะได้รับในส่วนของเหรียญด้วยที่ทุกคนนะรับในส่วนเงินสีเขียวเงินสีฟ้านะครับนี่แล้วก็ให้เรานะกดตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่ว่าเราจะหาเงินสีฟ้าตรงนี้ได้อีกทุกคนเยอะมากทุกคนเนาะให้เรากดคำว่าที่จะเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็จากนั้นกดคำว่าดาวน์โหลดอยู่นี้นะครับจากนั้นก็ให้เรากดคำว่าอ่าตรงนี้นะดูเลยแล้วก็ไม่ต้องกดติดตั้งนะกดย้อนกลับไปทุกคน จากนั้นก็คือรอประมาณเจ็ดวินาทีนะครับ พอครบเจ็ดวิก็คือกดต่อนะครับแล้วก็รออีกประมาณห้าวินาที พอครบห้าวินาทีก็กดต่อนะครับจากนั้นก็คือรอกดคำว่าปิดนะครับนี่ทุกคน แล้วก็รอประมาณห้านาทีนะครับอ่าก็จะได้ไปเก้าสิบห้าเงินสีฟ้าแล้วก็สิบห้าดาวนะครับ ดาวเอาไว้สะสมตรงนี้นะพอครบยี่สิบห้าดาวก็รับไป หนึ่งพันหกร้อย สีฟ้าเหมือนกันนะครับผมนะเมื่อกี้สามสิบคะแนนเมื่อกี้นับไปอยู่ไหน ภารกิจที่เราทำตรงนี้ทุกคนนะที่ตรงนี้ได้หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบ เก้าสิบห้าตรงนี้ เงินสีฟ้านะครับจะไม่เข้าที่ เอ ที เอ็ม แต่มันจะไปเข้าที่ตรงนี้เลยนะที่กระเป๋าเอาไว้ถอนเงินเลย แต่สำหรับตรงนี้ที่เป็น หนึ่งพันหกร้อย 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 แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย ตรงนี้จะไปสะสมที่ตรงนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะให้ครบนะยี่สิบห้า สิบ ยี่สิบห้าดาวนะเพราะว่าตอนนี้มีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ดาวของผมตอนนี้ มีแค่ห้าดาวทุกคนเนาะต้องการอีกประมาณยี่สิบดาวเดี๋ยวผมจะกดดูวิดีโอนะครับอ่าหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ เสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับผมนะเสร็จสิ้นงานโต้ตอบได้ดาวหรือเปล่าอ่าได้ดาวเหมือนกันทุกคนตรงนี้เนาะได้ดาวข้างนอกอ่ะกดเสร็จสิ้นงานโต้ตอบเลยนะจากนั้นก็คืออยู่ในหน้านี้นะครับประมาณสามสิบวินาทีนะครับ พอครบสามสิบวินาทีนะครับเราก็กดกากบาทตรงนี้นะไม่ต้องกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะครับผม นี่ทุกคนได้มาอยู่ที่ หนึ่งพัน ในส่วนของ หนึ่งพัน เหรียญนะแล้วก็ได้ดาวมาด้วยเนาะซึ่งนะครับดาวเมื่อกี้ก็อ่ะทุกคนดาวอ๋อจะเป็นดาวนี้ทุกคนผมนึกว่าเป็นดาวนี้หรอ รู้สึกว่าจะเป็นดาวนี้นะแต่ว่าทำไมมันมันไม่เข้ามาทุกคนเห็นไหมสีดาวเห็นไหมตรงนี้ทุกคนแต่ดาวไม่ได้รับมาทุกคนนะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกันว่ามันบั๊กอยู่อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนะครับผมก็คือผมจะกดดูวิดีโอตรงนี้ให้จบหนึ่งวิดีโอนะครับจะได้ไปประมาณห้าดาวกับสามสิบอ่าเงินสีฟ้านะครับ นี่ทุกคนนะหลังจากที่ดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็ได้มาอยู่ที่สามสิบในส่วนของเงินสีฟ้าแล้วก็ห้าดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็อันนี้ทุกคนนะได้ห้าดาวสิบห้าดาวที่เราได้รับที่เราทำภารกิจเมื่อกี้ทุกคนตอนนี้ก็ครบยี่สิบห้าดาวแล้วทุกคนนะก็คือกดเข้าไปนะครับเงินสีฟ้านะครับอ่า หนึ่งพันหกร้อย ก็จะไปถูกสะสมที่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนนะก็เราก็ไปสะสมต่อนะตรงนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะมาสุ่มนะตรงนี้ก็คือประมาณใกล้ๆเที่ยงคืนของคืนนี้แล้วกันเนาะเพื่อที่ว่าจะหาเงินสีฟ้าให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับผม โอเคทุกคนนะครับในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะก็พยายามทำในส่วนของภารกิจตรงนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับทั้งหมดเลยเนาะจะเป็นการที่ดีมากเนาะแล้วก็ในส่วนของเงินสีแดงตรงนี้ก็จะได้รับจากการที่เรานั้น สะสมดาวนะจนครบภารกิจสะสมตรงนี้เลยนะครับผมนะก็อันนี้ได้มาอีกหนึ่งร้อยหกสิบนะกดเข้าไปเลยนี่ทุกคนนะ แล้วก็ต่อไปนะก็คือการทำเชิญเพื่อนตรงนี้ทุกคนนะก็จะได้เงินสีฟ้าสูงสุดอยู่ที่ หกพันห้าร้อย กับเงินสีแดงสามสิบนั่นเองนะครับก็วิธีการก็คือกดคำว่าเชิญเลยแล้วก็ทำการเชิญได้เลยตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมนะก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลยทุกคนเนาะ ตามนี้เลยนะครับผมนั่นคือรางวัลที่เราจะได้รับนั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรนะที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะอ่าลืมไปเลยตรงนี้นะในการอัปเกรดนะครับตัวละครตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะเอาเหรียญที่เรามีอยู่ตรงนี้ ไปแลกนะครับเป็นเงินสีฟ้าก็คือกดที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ตรงนี้ทุกคนนะ นี่ทุกคนเขาบอกว่าเราจะเอาเหรียญแลกได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่งมีเหรียญครบอ่าหนึ่งหมื่นเหรียญนะก็จะแลกเป็นบัตรสีฟ้าสองก็คือต้องทำภารกิจนี้ให้ครบก่อนก็คืออัปเกรดเป็นเลเวลยี่สิบตัวนี้แล้วก็อันนี้อัปเกรดเป็นเลเวลหกนะเอ๊ะเป็นเลเวลสิบนะ อันนี้อัปเกรดเป็นเลเวลยี่สิบอันนี้อัปเกรดเป็นเลเวลสิบนะครับซึ่งตอนนี้นะผมก็อันนี้เลเวลหกอยู่นะต้องทำภารกิจนะครับในการหาเหรียญแล้วก็มาอัปเกรดเป็นเลเวลสิบก่อนนะถึงจะ ครบเงื่อนไขของเขาแล้วก็ค่อยเอา เหรียญตรงนี้ค่อยเอาเหรียญตรงนี้ไปแลกเป็นเงินสีฟ้าเดี๋ยวถ้าผมสะสมครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันตรงนี้นะครับผมนะ โอเคมาถึงตรงนี้แล้วใครมีคำถามอะไรต่อนะคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยใต้คลิปนี้หรือถ้าใครมีเทคนิคอะไรดีๆมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆได้เลยใต้คลิปนี้แล้วก็ถ้าใครเคยถอนเงินจากแอปนี้มาแล้วนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆของเราหน่อยนั่นเองนะครับผมนะเพื่อที่ว่าจะได้มีกำลังใจนะเพื่อนๆของเราจะได้มีกำลังใจว่าแอปนี้นะครับก็สามารถที่จะหาเงินได้นั่นเองนะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนั่นเองนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ